กระหึ่มไปทั่วอาเซียนเมื่อชื่อของประเทศไทยถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์กีฬาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ หลังจากทัพนักกีฬาไทยสร้างผลงานสุดมหัศจรรย์ คว้าเหรียญทองรวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสอง เหรียญกลายเป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลแซงหน้าสถิติเดิมของเวียดนามได้อย่างขาดลอย ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่เพียงตัวเลขบนตารางเหรียญรางวัล แต่คือภาพสะท้อนขององค์การทุ่มเทความมุ่งมั่นและการพัฒนากีฬาของชาติไทยอย่างต่อเนื่องยาวนาน จนทำให้ทั้งภูมิภาคอาเซียนต้องหันมามองด้วยความยำเกรงและชื่นชมในศักยภาพของนักกีฬาไทยทุกคน บรรยากาศการแข่งขันในครั้งนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย เสียงเชียร์จากแฟนกีฬาชาวไทยดังกระหึ่มไปทุกสนาม ไม่ว่าจะเป็นกีฬายอดนิยมอย่างกรีฑา ว่ายน้ำฟุตบอลฟุตซอลวอลเลย์บอล หรือกีฬาที่ต้องใช้ความละเอียดและเทคนิคสูงอย่างยิงปืน ยกน้ำหนักเทควันโด มวยสากลสมัครเล่นรวมถึงกีฬาพื้นบ้านและกีฬาทางยุทธศิลป์ นักกีฬาไทยต่างแสดงศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่ ทุกเหรียญทองที่ได้มาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการฝึกซ้อมอย่างหนักเป็นปีๆการเสียสละเวลาความอดทนต่อแรงกดดันและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ สถิติ สองร้อยสามสิบสอง เหรียญทองถือเป็นตัวเลขที่สะท้อนความสมบูรณ์แบบของระบบกีฬาไทยในปัจจุบัน ตั้งแต่การคัดเลือกนักกีฬาระดับเยาวชน การสนับสนุนจากสมาคมกีฬาการวางแผนฝึกซ้อมอย่างเป็นระบบโดยทีมโค้ชมืออาชีพ ไปจนถึงการดูแลด้านโภชนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาและสภาพจิตใจทุกองค์ประกอบถูกนำมาประกอบกันอย่างลงตัว ผลลัพธ์ที่ออกมาคือความยิ่งใหญ่ที่ทั้งอาเซียนต้องยอมรับ และเป็นหลักฐานชัดเจนว่าประเทศไทยไม่ได้ประสบความสำเร็จเพียงชั่วคราว แต่กำลังก้าวสู่การเป็นมหาอำนาจทางกีฬาของภูมิภาคอย่างแท้จริง เมื่อเปรียบเทียบกับเวียดนามซึ่งเคยครองสถิติสูงสุดมาก่อนการที่ไทยสามารถทุบสถิติเดิมได้ แสดงให้เห็นถึงการแข่งขันที่เข้มข้นและการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เวียดนามเองก็เป็นชาติที่มีการพัฒนากีฬาอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้นักกีฬาไทยสามารถยกระดับมาตรฐานของตนเองขึ้นไปอีกขั้น จนทำให้ช่องว่างของจำนวนเหรียญทองเปิดกว้างขึ้นอย่างชัดเจน ความสำเร็จนี้ไม่ได้หมายถึงการลดคุณค่าของชาติอื่นในอาเซียน แต่กลับเป็นแรงกระตุ้นให้ทุกประเทศในภูมิภาคเร่งพัฒนากีฬาของตนเองให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไทยประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย คือความหลากหลายของชนิดกีฬาที่สามารถคว้าเหรียญทองได้ ไม่ได้กระจุกตัวอยู่เพียงไม่กี่ชนิดกีฬา แต่กระจายไปแทบทุกประเภท ตั้งแต่กีฬาประเภททีมที่ต้องอาศัยความสามัคคีและแท็กติก ไปจนถึงกีฬาประเภทบุคคลที่ต้องใช้สมาธิ ความแม่นยำและความแข็งแกร่งของร่างกายนักกีฬาไทยแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในทุกมิติ ทำให้คู่แข่งต้องรับมืออย่างยากลำบาก นอกจากนี้ความสำเร็จครั้งนี้ยังเป็นผลจากการส่งเสริมกีฬาในระดับรากหญ้าอย่างจริงจัง เด็กและเยาวชนไทยจำนวนมากได้รับโอกาสในการเข้าถึงการฝึกกีฬา มีสนามมีอุปกรณ์และมีครูฝึกที่มีคุณภาพสิ่งเหล่านี้ช่วยสร้างฐานนักกีฬาที่แข็งแกร่ง เมื่อเวลาผ่านไปเยาวชนเหล่านี้เติบโตขึ้นมาเป็นนักกีฬาทีมชาติที่พร้อมแข่งขันในระดับนานาชาติ การลงทุนในวันนี้จึงกลายเป็นผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ในเวทีอาเซียนครั้งนี้ ภาพของนักกีฬาที่ยืนอยู่บนโพเดียม รับเหรียญทองพร้อมธงไตรรงค์ที่โบกสะบัด และเสียงเพลงชาติที่ดังกึกก้อง คือภาพที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศรู้สึกภาคภูมิใจ น้ำตาแห่งความดีใจของนักกีฬาและทีมงานสะท้อนถึงความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาทั้งหมด ความสำเร็จนี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นชัยชนะของคนไทยทั้งชาติ ตั้งแต่ผู้บริหารกีฬาโค้ชนักกีฬาแพทย์นักวิทยาศาสตร์การกีฬาไปจนถึงแฟนกีฬาที่คอยส่งแรงใจ ในโลกโซเชียลมีเดียกระแสการพูดถึงความสำเร็จของทีมชาติไทยแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แฮชแท็กเกี่ยวกับ สองร้อยสามสิบสอง เหรียญทองติดเทรนด์ในหลายประเทศอาเซียน สื่อกีฬาต่างชาติพากันรายงานข่าวถึงความยิ่งใหญ่ของไทย หลายสำนักยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่น่าประทับใจที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันระดับภูมิภาค ความสนใจจากนานาชาติไม่เพียงช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของกีฬาไทย แต่ยังส่งผลดีต่อการท่องเที่ยว เศรษฐกิจและความเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศในภาพรวม เบื้องหลังความสำเร็จยังมีเรื่องราวของนักกีฬาหลายคนที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรค บางคนเคยบาดเจ็บหนักบางคนมาจากครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะดี แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการสนับสนุนจากระบบกีฬา ทำให้พวกเขาสามารถก้าวขึ้นมาสร้างชื่อเสียงให้ประเทศได้ เรื่องราวเหล่านี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ให้เชื่อว่าความฝันสามารถเป็นจริงได้ หากมีความพยายามและไม่ยอมแพ้ การคว้าเหรียญทองจำนวนมากยังสะท้อนถึงความได้เปรียบเชิงเทคนิคและแท็กติกของทีมไทยในหลายชนิดกีฬา การวิเคราะห์คู่แข่งอย่างละเอียด การวางแผนการแข่งขันที่รัดกุมและการปรับตัวระหว่างการแข่งขัน ทำให้นักกีฬาไทยสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพหลายแมตช์เป็นเกมที่สูสีและกดดันสูง แต่ด้วยประสบการณ์และสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง ไทยสามารถพลิกสถานการณ์และคว้าชัยชนะมาได้ในที่สุด สถิติ สองร้อยสามสิบสอง เหรียญทองจะถูกจดจำไปอีกยาวนาน และกลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ท้าทายทั้งนักกีฬาไทยรุ่นต่อไปและชาติคู่แข่งในอาเซียน คำถามที่ตามมาคือไทยจะรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้อย่างไร และจะพัฒนาต่อไปในทิศทางใดความท้าทายในอนาคตอาจยิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่จากสิ่งที่แสดงให้เห็นในครั้งนี้ ก็เป็นที่ชัดเจนว่าไทยมีศักยภาพและทรัพยากรพร้อมที่จะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง สำหรับแฟนกีฬาชาวไทยความสำเร็จครั้งนี้เปรียบเสมือนรางวัลแห่งความสุขและความภาคภูมิใจ หลายคนติดตามการแข่งขันอย่างใกล้ชิด เชียร์ตั้งแต่เช้าจรดค่ำบางคนรวมตัวกันดูถ่ายทอดสดตามร้านอาหารหรือในบ้าน เสียงเฮดังขึ้นทุกครั้งที่นักกีฬาไทยคว้าเหรียญทอง ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันของคนในชาติถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งผ่านกีฬา ในมุมมองของอาเซียนความสำเร็จของไทยช่วยยกระดับภาพรวมของกีฬาภูมิภาค ทำให้การแข่งขันมีความน่าสนใจและเข้มข้นมากขึ้น ประเทศต่างๆจะนำผลงานของไทยไปศึกษาเป็นตัวอย่าง ทั้งในด้านการบริหารจัดการการพัฒนานักกีฬาและการสร้างระบบสนับสนุนที่ยั่งยืน สิ่งนี้จะส่งผลดีต่อกีฬาของอาเซียนในระยะยาว และช่วยให้ภูมิภาคสามารถแข่งขันกับชาติจากภูมิภาคอื่นได้ดีขึ้นในเวทีระดับโลก ท้ายที่สุด สองร้อยสามสิบสอง เหรียญทองไม่ใช่เพียงสถิติแต่คือสัญลักษณ์ของความสามัคคี ความพยายามและศักดิ์ศรีของชาติไทยเซวอมันคือเสียงประกาศให้โลกรู้ว่าไทยพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านกีฬาในอาเซียน และพร้อมจะท้าทายขีดจำกัดของตนเองต่อไปในอนาคต ความกระหึ่มครั้งนี้จะยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของคนไทย และเป็นแรงผลักดันให้วงการกีฬาไทยเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อย่างไม่หยุดยั้ง